เคยสังเกตกันไหมครับว่า ในโลกของกฎหมายเนี่ย แค่คำไม่กี่คำมันมีความหมายที่ลึกซึ้ง แล้วก็ทรงพลังมากๆเลย วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกคำนิยามคำหนึ่งกันครับ เป็นคำที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่ความแม่นยำของมันนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางของกระบวนการยุติธรรมเลยทีเดียว เอาละครับ นี่คือตัวบทที่เราจะมาว่ากันในวันนี้ หนึ่ง. ศาลหมายความถึงศาลยุติธรรมหรือผู้พิพากษา ซึ่งมีอำนาจทำการอันเกี่ยวกับคดีอาญา เห็นไหมครับ ข้อความสั้นๆ แค่นี้เอง แต่เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละส่วน ว่าแต่ละคำแต่ละวลีมันซ่อนความหมายอะไรเอาไว้บ้าง โอเคครับ ส่วนแรกเลยคำนิยามตั้งต้น คือการจะทำความเข้าใจคำนิยามนี้ให้เคลียร์ๆเนี่ย เราต้องมองมันเป็นสองส่วนหลักๆครับ มันเหมือนกับเป็นกุญแจสองดอกเลยนะ ที่ต้องใช้คู่กัน ถึงจะไขเข้าไปสู่ความหมายที่แท้จริงของมันได้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง สถานที่หรือบุคคล เอาละครับ เรามาดูกุญแจดอกแรกกันก่อนเลย ส่วนนี้เนี่ยมันจะตอบคำถามที่เบสิกที่สุดเลยครับ ว่าตกลงแล้วศาลที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรหรือว่าเป็นใครกันแน่ นี่ครับ วลีที่ว่าก็คือศาลยุติธรรม หรือผู้พิพากษา อืม จุดที่อยากให้สังเกตกันดีๆเลยนะ คือคำสั้นๆคำเดียวเลยครับคำว่าหรือนี่แหละ เพราะคำคำนี้มันบอกเราชัดเลยว่ากฎหมายให้ความเป็นไปได้ไว้สองทาง คือเป็นได้ทั้งอย่างแรกและอย่างที่สอง ใช่แล้วครับ คือคำว่าศาลเนี่ย มันสามารถหมายถึงตัวศาลยุติธรรม ที่เป็นสถาบัน เป็นองค์กร หรือแม้กระทั่งเป็นตัวตึก เป็นสถานที่ไปเลยก็ได้ และในขณะเดียวกัน มันก็สามารถหมายถึงตัวผู้พิพากษา ซึ่งเป็นบุคคลได้ด้วย โอ้โห คือเป็นได้ทั้งสถานที่และเป็นคนในคำเดียวกันเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ พอเราได้กุญแจดอกแรกแล้วที่บอกว่าศาลคือใครหรืออะไร ทีนี้เรามาดูกุญแจดอกที่ สอง กันต่อเลยครับ องค์ประกอบที่ สอง ขอบเขตอำนาจ ซึ่งส่วนนี้แหละครับที่จะมาขยายความว่า แล้วต้องมีอำนาจแบบไหน ถึงจะเรียกว่าเป็นศาลได้แบบเต็มตัวตามกฎหมาย นี่เลยครับ วลีสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งมีอำนาจทำการอันเกี่ยวกับคดีอาญา มันคือเงื่อนไขที่มาต่อท้ายเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ แค่เป็นศาลยุติธรรมหรือเป็นผู้พิพากษาเฉยๆเนี่ย ยังไม่พอนะ แต่จะต้องมีอำนาจบางอย่างที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วย ซึ่งอำนาจที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็แยกย่อยได้อีกเป็น สอง สเต็ปง่าย ๆ เลย คือ หนึ่ง. ต้องมีอำนาจทำการ คือมีอำนาจจริง ๆ ที่จะสั่งการหรือทำอะไรบางอย่างได้ตามกฎหมาย และ สอง ซึ่งสำคัญมากๆเลย คืออำนาจนั้นต้องจะเกี่ยวกับคดีอาญาเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นเรื่องคดีอาญาโดยเฉพาะเลย เอาล่ะครับ ส่วนที่ สี่ ภาพรวมทั้งหมด ตอนนี้เรามีชิ้นส่วนครบทั้งสองชิ้นแล้วใช่ไหมครับ ได้เวลาเอามันมาประกอบร่างกันแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพเต็มๆว่าสุดท้ายแล้วคำนิยามนี้มันทำงานยังไงกันแน่ สรุปง่ายๆก็คือ กุญแจสองดอกนี้ต้องอยู่คู่กันเสมอครับ ถึงจะสมบูรณ์ คือส่วนแรกใครหรืออะไรก็ต้องเป็นศาลยุติธรรม หรือผู้พิพากษา และส่วนที่สองอำนาจก็ต้องเป็นอำนาจในคดีอาญา คือต้องมีครบทั้งสองส่วนนี้เท่านั้นครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย ถึงจะเข้าเงื่อนไขของคำว่าศาลตามนิยามนี้ ทีนี้พอลองกลับมาอ่านคำนิยามนี้เต็มๆอีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ศาลหมายความถึงศาลยุติธรรม หรือผู้พิพากษา ซึ่งมีอำนาจทำการอันเกี่ยวกับคดีอาญา เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ทุกคำทุกวลีในประโยคนี้มันดูมีความหมายที่ลึกขึ้น ชัดขึ้น แล้วก็เฉพาะเจาะจงมากขึ้นกว่าตอนแรกที่เราอ่านเยอะเลยใช่ไหมครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะว่า ความแม่นยำเป๊ะๆแบบนี้ ในการนิยามคำทางกฎหมายแต่ละคำเนี่ยมันส่งผลกับสิทธิของพวกเราในชีวิตจริงยังไงบ้าง ความชัดเจนแบบเนี้ยมันช่วยปกป้องเรา หรือว่ามันกำลังสร้างข้อจำกัดอะไรบางอย่างกันแน่ เรื่องนี้น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ